อะไรนะ
เนื้อเกินตรงนี้เขาดูกันยังไงครับ
ในเนื้อเกินตรงไหน
ตรงหุ่น
อ่าไหนมาดูสิ ไอเนื้อเกินเนี่ยบางองค์มันก็มีบางองค์มันก็ไม่มีลูก แต่ขอบเนี่ยยอดเนี่ยมันจะคมเห็นไหมเองเห็นไหม เนี่ยยอดเนี่ยโค้งไว้เนี่ยมันจะคม รวยไม่หยุดเนี่ยเองเองจำหลักๆเลยนะ จำหน้าหลวงปู่ให้แม่น หน้าหลวงปู่โค้ด แล้วก็ขาเนี่ยมันจะต้องโค้งเห็นไหมมันจะต้องมีขยัก ขาเนี่ยมันต้องมีรอยขยักเห็นไหม อ่าถ้าของเก๊อะขามันจะตรง เนี่ย จำหน้าหลวงปู่ให้แม่นแล้วก็ดูขอบตัดข้างนี้ มันจะมีร่องตรงกลางเนี่ย ส่องมันจะมีร่องตรงกลางเนี่ยเองส่องดู นั่นน่ะส่องแล้วจำให้แม่น เวลาไปเดินเจอจะได้ซื้อได้ จะมีร่องตรงกลาง นะตรงกลางอ่ะมันจะเป็นมันจะมีเส้นยาวอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหม มันจะมีเส้นยาวอยู่เส้นหนึ่งเนี่ยเส้นแถวๆเนี้ยเองส่องดิตรงเนี้ย มันจะเป็นขีดยาว ข้ามฝั่งเลย เห็นไหมตรงกลางอ่ะ เห็นไหม อ่าอันนี้ถ้าเองเดินไปเจอเนี่ยอย่างเงี้ยเองเดินไปเจอเนี่ย เองจำได้ไหมว่าไหนเก๊ไหนแท้ จำได้ป่ะ เออ ส่องโค้ดดูโค้ด ดูในโค้ดโค้ดมันจะโค้ดมันจะเป็นรูปคล้ายๆคล้ายๆเต่า มันจะเป็น คล้ายๆเต่าอ่าดู
เขาจะเป็นจุดข้างในแล้ว
อ่ามันจะเป็นตอกแล้วเป็นเหมือนข้างล่างข้างในมันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นจุด
แล้วของเก๊มีจุดไหมครับ
ของเก๊มันก็มีจุด แต่ของเก๊อะโค้ดมันจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็ อ่า ความคมมันจะไม่ได้แบบนี้ เองจำเอกลักษณ์ให้แม่นของแท้มันไม่เหมือนเนี่ยจำหน้าหลวงปู่ จำหน้าหลวงปู่เนี่ยนะ จำขาเนี่ย จับพลิกดูข้างหลังเนี่ยขามันจะต้องมีส่วนเว้ามีส่วนโค้ง เนี่ยนะเองจำหูเหรียญ หูเหรียญเนี่ย การเจาะหูเหรียญเนี่ยหูมันจะไม่กว้างเห็นไหม หูเหรียญเนี่ยเวลาร้อยแล้วมันจะไม่กว้างข้างหลังเห็นไหมมันจะพอดีกับห่วงเห็นไหม มันจะมีปิ้นเนื้อปิ้นมานิดหนึ่งใต้หูเหรียญตรงเนี้ยส่องดู แล้วก็ดูยอดยันตรงเนี้ยมันจะมีแตก เห็นไหม อ่า เอาวันละรุ่นพอนะ แล้วนี่เกิดเองดูเป็นแล้วนี่เองไปซื้อมาแล้วนี่แล้วเดี๋ยว อาจจะไปซื้อใครอะทีเนี้ยเองก็ตัดลูกค้าหมดดิ ฮะ จำได้ยัง
ถ้าเม็ดไข่ปลาของในไข่อันเก๊มีไหมครับ
เม็ดไข่ปลาในแขนมีเก๊ไหมเหรอแต่ตัวเก๊ยังไม่เคยเจอมีนะ เส้นเนี้ย
แล้วเหรียญหยดน้ำหลวงปู่หลิวนี่มีมีเก๊ไหมครับ
ยังไม่มีนะแต่มันมีสองรุ่น มันมีรุ่นแรกกับรุ่นสอง มีรุ่นแรกกับรุ่นสองเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นแรกกับรุ่นสองยังไม่มีวันนี้เองเอารุ่นนี้ไปก่อนเอาวันละรุ่นพอ ยังจำไม่ได้ อ่ะ หนังสือเนี่ย ว่างๆเองก็มานั่งเปิดดูเนี่ย มันมีของแท้ให้เองดูเนี่ยเนี่ยอย่างเนื้อทองคำพวกนี้มันก็มีเนี่ย เองมาดูแล้วเองก็จำจำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เบสิกพระเนี่ยมันไม่ยาก ไม่ต้องซื้อมาดูฟรี
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะ วันละรุ่นพอวันนี้
ครับขอบคุณค่ะ
ครับผม เก่งมากลูก
ขอดูหางหมากได้ไหม
หางมาก นี่จะโอ้โห เองนี่หลายเว้ย แท้ป่ะเนี่ย หืม แท้เปล่า
เช่ามาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่รู้ต้องถามนะไอ้คนเขาเช่ามาเนี่ยเอากล้องเองมาดูดิ เองใช้กล้องอะไรเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยกล้องเนี่ย
พันห้าสิบครับ
ฮะ
พันห้าสิบ
พันห้าสิบ เองใช้กล้องตัวเป็นพันเลยเหรอ
เงินเงินเก็บขายพระผมไปซื้อ
อ๋อเงินเก็บใส่พระไปซื้อ ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ กล้องเองก็ใช้ได้นะดี อืมอ่ะ เดี๋ยวค่อยเดินมาดูเดี๋ยวนายคนมาเดี๋ยวเดินมาดู อันนี้นะไม่รู้ราคา เองดูว่าดีไหม
ผมว่าดูผมผมดูไม่ค่อยดีนะ
เออเองดูไม่ค่อยดีใช่ไหมก็คือมันเก๊ใช่ป่ะล่ะ เออ
ตัวหนังสือเขาต้องเขาต้องเขาต้องชัด
นี่ตัวหนังสือของชัดรุ่นนี้เองแม่นใช่ไหม
ผมเล่นหลวงพ่อสีเลียงดำหลวงพ่อคูณ
อ๋อสายตรงสายตรง
บ้านบ้านผมอยู่อุทัย
<coughs> บ้านอยู่ไทยโอ้โถเอ้ย ถึงว่าดิเอามาอัดอาอยู่เรื่อย อันนี้มันไม่ดี มันไม่แท้ โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผม แน่นอนจริงๆ